เรียนเชิญท่านอรรษิษฐ์สัมพันธรัตน์ท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านสมคิดจันทมฤก การพัฒนาชุมชนนะครับท่านณรงค์อ่อนสะอาดอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนท่านสมาชิกวุฒิสภานะครับท่านวีระชัยผู้เพียงใจอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนท่านวรยุทธ์นวรัตน์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนท่านชัชวาลชัยบุตรตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยท่านพระเสด็จหงส์ระดารมท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนท่านอนุพงษ์วาวงมูลท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนท่านชาตรีกิติธนดิตปลัดจังหวัดลำพูนนะครับและท่านผู้เกียรติที่มาร่วมงานนะครับที่เหลือก็เชิญท่านผู้ราชาทิสาภาเก เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา ปัจฉิมสมิวิรูปโคจะมหาราชาทิสาภาเก เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเย
ไฟเรียง ท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทยจะได้เป็นประธานในพิธีนะครับ จะได้ร่วมกันประกอบพิธีในโอกาสนี้นะครับเราจะร่วมจิตร่วมใจกันในการประกอบพิธีในการสวดรอบที่สี่นี้แห่งเตือนหนึ่งนะครับ ตอนนี้สาวงามจ้างฟ้อนเปิ้ลก็จะบันทึกภาพร่วมกันเนาะเพราะว่าเป็นโอกาสอันดีแท้ๆเลยนะครับที่ได้มาร่วมฟ้อนบวงสรวงนะครับ
เจ้าแล้วถ้าหากว่า ฟ้อน สมควรแล้วเนาะ เจ้า ถ้าหากว่าท่านจ้างฟ้อนเจ้าได้บันทึกภาพตามสมควรแล้วก็จะได้ขอเรียนนะเจ้าเข้าประจำ เจ้าเนาะ
นิมนต์ด้านหน้าพระเถราจารย์ที่นั่งปรกอธิษฐานจิตนะครับ และหลังจากนั้น จะได้กราบนิมนต์พระสงฆ์จตุรวัตร
ขอบคุณทุกคนค่ะ แป้งเบียงหนองล่องเจ้า
พิเศษเทวาภิเษกในวาระที่สามหรือการที่สาม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ